ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ข้างในกันบ้างไหมชแวบไม่มีใครอยู่เลย เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถตัวโชว์นะ วันนี้เรามีโอกาสมาโชว์รูมนะเพื่อนๆ พอดีว่าเป็นทางผ่านนะเนาะ
Okay.
การไปดูรถนะ บางคนอาจจะไม่มีความมั่นใจ พูดง่ายๆว่าก็เขินนั่นแหละ เขินสาวๆที่โชว์รูมหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะ
Okay.
เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า การที่คนคนหนึ่งจะซื้อรถสักคัน ซึ่งราคาของรถนั้นก็ไม่ใช่ถูกๆเลย ฉะนั้นเราก็ควรจะศึกษารายละเอียดหรือว่าหาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าส่วนลด หรือบางทีเขาอาจจะมีโปรแกรมอะไรเป็นพิเศษ อันนี้เราก็ต้องติดตามด้วยนะ ที่สำคัญเลยตัวเราเองก็ต้องวางแผนการใช้จ่าย หลายๆคนอาจจะไม่เคยเป็นหนี้ก้อนใหญ่ๆ บวกกับความกลัวที่มีในใจของตัวเอง กลัวจะไม่ไหว เพราะว่าเราไม่รู้อนาคตเนาะว่าเราวางแผนไว้อย่างดีแล้ว แต่ว่าอนาคตข้างหน้ามันก็ไม่แน่นอนอีกนั่นแหละ ใครจะไปรู้ แต่ยุคปัจจุบันนี้นะ รถยนต์ส่วนตัวเรานะ คิดว่าเป็นปัจจัยที่ห้าเลยแหละ จะว่าสำคัญไหม มันก็สำคัญนะ เพราะว่ารถประจำทางเดี๋ยวนี้ก็มาไม่ค่อยตรงเวลาสักเท่าไหร่ จะไปไหนมาไหนแต่ละทีนี่เดาใจเขาไม่ถูกจริงๆ มันก็เลยทำให้เราพลอยเสียเวลาวันนั้นไปเลยแหละ แล้วก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าไปไหนมาไหนก็ลำบาก แต่ปัจจุบันหลายๆคนก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคง หรือมีรายได้จากการเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะให้ได้รถสักคันหนึ่งเอามาไว้ใช้อำนวยความสะดวกหรือทำมาค้าขาย ซึ่งรถที่ดูนั้นอาจจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็แล้วแต่งบของแต่ละคนที่มีอยู่ในตอนนั้น ถ้าตั้งสเปครถไว้สูง ราคาก็จะแพงนิดนึง แต่บางคนไม่ต้องการสเปคเยอะอะไรมากมาย ขอเพียงแค่มีไว้ใช้งานไม่ต้องอะไรมากมาย เราก็สามารถเลือกในราคาที่มันไม่สูงมากได้ และปัจจุบันนี้รถมือหนึ่งนั้นเขาก็มีอ c เซสซอรี่เยอะแยะซะจนเลือกไม่ถูก ถ้าใครมีงบนะ แล้วก็ไหวก็จัดชุดใหญ่กันไปเลย อารมณ์เหมือนซื้อทีเดียวแบบครบครันเลยอะซึ่งหลายๆคนรวมทั้งตัวเราเองก็อยากจะได้แบบนั้นเหมือนกันแหละ มาโชว์รูมทั้งทีนะ อยากจะรู้อะไรก็ถามเขาให้หมดเลย เพราะเขาเต็มที่ด้านบริการอยู่แล้ว ลืมบอกเพื่อนๆไป ก่อนที่เราจะได้วิดีโอตัวนี้มาเราก็ถามเขาก่อนนะว่าถ่ายวิดีโอได้ไหม ตามมารยาทนะเนาะ อารมณ์เหมือนนักรีวิวสมัครเล่นประมาณนั้นแหละ หัดไว้หัดไว้ อาจจะเป็นอาชีพใหม่ในอนาคต เอาละเรามีข้อมูลคร่าวๆมาบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ถ้าไปโชว์รูมเขาก็จะคิดให้ประมาณว่าเราจะวางเงินดาวน์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วจะผ่อนนานกี่ปี บางรุ่นเขาอาจจะมีส่วนลดให้ด้วย ถ้าคุยแล้วราคามันได้หรือว่าถูกใจ ก็จะมีค่ามัดจำในการออกรถ แล้วก็ค่ามัดจำป้ายแดง ประมาณนี้นะ